ตอนพิเศษ Dragon Ball Super One Shot นะครับกับตอนที่ 104 กับการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคลีนสก็อตและทรังกับโกเทนในฐานะซูเปอร์ฮีโร่สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีนะครับแฟนคลับ Dragon Ball Super ทั้งหลายเลย อันนี้ก็คือเป็นมังงะ Dragon Ball Super ในตอนที่ 104 นะครับเป็นเรื่องราว one shot ก็คือสร้างมาพิเศษนะครับก็หลังจากที่อาจารย์โทยาม่าเสียชีวิตไป แน่นอนว่าหลังจากนั้น Dragon Ball Super ก็งดไป 1 ปี อันนี้ก็คือทำขึ้นมานะครับหลักๆเนี่ยเพื่อปิดเล่มด้วย แต่โอเคก็เป็นเรื่องราวนะครับอยู่ในจักรวาลหลักที่เราได้รับรู้นะครับถึงที่มาที่ไปของการเป็นไซยาแมน X1 X2 นะครับของทรังกับโกเทนและตัวตนที่แท้จริงของคลีนก็อตสรุปแล้วเป็นใครกันแน่ โอเค เพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมกันเลยดีกว่า โดยเริ่มตอนของ Dragon Ball Super ดูเหมือนว่าภัยร้ายนั้นกำลังมุ่งตรงมาที่โลกนะครับผู้คนนั้นต่างหวาดกลัวนะครับต่างร้องขอความช่วยเหลือนะครับไม่อย่างนั้นพวกเขานั้นคงแย่แน่นะครับปรากฏว่าไอ้ตัวร้ายนี้เนี่ยที่มาถึงที่โลกนะครับได้พูดในทันทีฮ่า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 ดาวเคราะห์นี้เนี่ยมันสะอาดเกินไปมาทำให้มันสกปรกดีกว่า ให้มันเหมาะสมที่จะเป็นที่อยู่อาศัยของพวกข้าหลังจากนั้นนะครับไอ้พวกตัวร้ายเนี่ยก็ยิงสิ่งสกปรกเข้ามาที่โลกนี้นะครับเพื่อต้องการยึดครองโลกนี้โดยต้องการให้สภาวะอากาศสภาวะของดาวดวงนี้นั้นนะครับกลายเป็นสิ่งสกปรกหมดเลย เพื่อให้เหมาะสมในการอยู่ของพวกมันแต่ในระหว่างที่พวกมันนั้นกำลังรังแกประชาชนและทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสกปรกดูเหมือนว่าซูเปอร์ฮีโร่นั้นจะปรากฏตัวขึ้นแล้ว โดยได้จัดการนะครับเจ้าพวกนี้นะครับพร้อมกับโชว์ตัวโชว์มาดนะครับอย่างเท่ตามสไตล์เจ้านี่แล้วกันเนาะโดยเป็นการเตะท่าและแนะนำตัวว่าตัวฉันนั่นเหรอตัวฉันก็คือคลีนก็อตยังไงล่ะหลังจากนั้นภาพถูกตัดไปเป็นทั้งกับโกเทนที่กำลังดูทีวีอยู่นะครับกับภารกิจสุดเฟี้ยวฟ้าวโดยคลีนก็อตนั้นก็พูดเลยแหละว่าเขานั้นจะเป็นผู้ล้างหัวใจอันสกปรกของคุณให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลยโกเทนนั้นนะครับรู้สึกชอบมากๆเลยส่วนทรังในตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่านะครับไอ้คลีนก็อตเนี่ยเป็นไอ้พวกไม่ได้เรื่องห่วยแตกนะครับแล้วก็มีข้อความขึ้นมาแหละครับว่านี่คือเรื่องราวที่ทรังกับโกเทนก่อนที่พวกเขานั้นจะตัดสินใจในการเป็นไซยาแมน X และเหตุการณ์ถูกตัดไปที่คลีนก็อตอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยคลีนก็อตนั้นสามารถจัดการนะครับเหล่าบรรดาไอ้ลูกน้องตัวเมื่อกี้ไอ้ที่มันทำให้โลกสกปรกนั้นเนี่ยเรียบร้อยนะครับพวกมันนั้นต่างขอโทษคลีนก็อตนะครับแล้วก็ถูกใช้งานให้ทำความสะอาดโลกนะครับให้กลับมาสดใสสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับนับได้ว่าคลีนก็อตนั้นนะครับสามารถปกป้องโลกได้อีกครั้ง แต่ปรากฏว่าไอ้หัวหน้าตัวร้ายนี้จะไม่ยอมนะครับมันนั้นพยายามนะครับที่จัดการคลีนก็อตโดยการที่พยายามทำให้โลกนี้นั้นเนี่ยต้องสกปรกเท่านั้นไม่สะอาดจึงหยิบปืนใหญ่มานะครับและทำการยิงก็ใส่คลีนก็อตโดยปืนใหญ่นี้นะครับเป็นยิงพลังสกปรกใส่คลีนก็อตคลีนก็อตนั้นนะครับที่ถูกไอสิ่งสกปรกพวกนี้โจมตีเข้าใส่นะครับจึงทำให้เขานั้นล้มไปนอนกองกับพื้น ซึ่งในตอนนั้นนะครับก็มีนะครับเสียงผู้บรรยายขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้นกับคลีนก็อตต่อจากนี้ไป เขาจะสามารถจัดการเจ้าเดอร์ตี้แมสผู้สกปรกและปกป้องโลกได้หรือไม่ แต่ว่าตอนนี้มีประกาศการพิเศษครับคิงก็อตกำลังจะมีภาพยนตร์และแอคชั่นให้ทุกคนรับชมต่อในภาพยนตร์ทั่วประเทศ อย่าลืมไปรับชมกันนะครับทุกค นโกเทนได้ยินแบบนั้นถึงกับตื่นเต้นโอ้โหในที่สุดเนี่ยก็มีสักทีนะหนังของคลีนก็อตฉันเนี่ยรอแทบไม่ไหวแล้วที่จะได้ดูทรังนะครับจึงพูดกับโกเทนดูเหมือนว่านายเนี่ยจะชอบมากเลยนะเจ้าคลีนก็อตอะไรนั้นน่ะโกเทนก็เลยตอบใช่แล้วล่ะคลีนก็อตเนี่ยเจ๋งจะตายไปทางด้านทรังก็เลยพูดแหละว่าเฮ้ยถ้าพูดถึงเจ้านั่นเนี่ยมันก็แค่ไอ้คนสวมหน้ากากแล้วก็ถุงน่องประหลาดๆเท่านั้นแหละเหตุการณ์ตัดมาอีกหนึ่งวันที่โรงเรียนดูเหมือนว่านะครับห้องเรียนของทรังนั้นจะมีทัศนศึกษาซึ่งปรากฏว่าสถานที่ที่ไปทัศนศึกษานั้นก็จะมีรูปปั้นฮีโร่นะครับอย่างโอริบูด้วยซึ่งถ้าใครจำกันได้นะครับโอริบูนั้นเนี่ยจริงๆแล้วนะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่มาจาก movie นะครับเท่ากับว่านะครับตัวละครตัวนี้นั้นถูกใส่เข้ามาในเนื้อเรื่องหลักแล้วนะครับในฐานะ super ฮีโร่นะครับผู้ที่เคยปกป้องโลกและก็พอเดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เราก็จะเห็นคนมากมายเลยนะครับเหล่าอดีตและกันนะครับผู้เคยชนะศึกชิงเจ้ายุทธภพไม่ว่าจะเป็นอาจารย์มุไทโตนะครับหรือแม้กระทั่งยังมีโกคูด้วยนะแต่ว่าเขาทำการแบบเบลอหน้าเอาไว้นะครับ feel แบบว่าไม่รู้ว่าเป็นใครและก็เข้าไปลึกสุดเนี่ยก็จะมีนะครับเป็นซาตานเนี่ยยืนชูนิ้ว2นิ้วอยู่นะครับเป็นรูปปั้นของซาตานในฐานะฮีโร่ผู้ปกป้องโลกนะครับแล้วก็เดินไปอีกก็จะมีเกรทไซย่าแมนด้วยนะครับก็คือโกฮังนั่นแหละเกรทไซย่าแมนอยู่ในนั้นซึ่งทรังนะครับเห็นเนี่ยก็รู้เลยแหละครับว่าคืออะไรนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อโรงเรียนทัศนศึกษาเสร็จนะครับก็จะมีช่วงพักเที่ยงหลังจากนั้นนะครับเหล่าบรรดาเพื่อนๆของทรังนั้นก็มีการพูดคุยกันว่าทำไมพวกนายเนี่ยถึงไม่คิดหรอว่าพวกฮีโร่พวกนี้เนี่ยชอบปกปิดตัวตนเป็นความลับเพื่อนอีกคนก็บอกแหละครับว่ามันก็จะดูเท่กว่าก็ได้นะเพราะพวกเขานั้นสวมหน้ากากใช่ไหมล่ะแต่ผู้หญิงในกลุ่มนั้นก็พูดเลยแหละว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครไม่ใช่เหรอ feel แบบตัวละครอนิเมะเท่านั้นเพื่อนก็ถามทรังแหละครับว่านายคิดยังไงบ้างทรังเกี่ยวกับเรื่องนี้ทรังนั้นนะครับก็ไม่ได้ตอบอะไรมากมายนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นบริเวณนั้นมันเป็นนะครับโรงถ่ายภาพยนตร์นะครับคือเขากำลังถ่ายหนังกันอยู่นะครับเป็นหนังของคลีนก็อตทุกคนนั้นต่างรีบวิ่งไปดูนะครับเพราะทุกคนนั้นอยากจะเห็นว่าคลีนก็อตเป็นอย่างไรบ้างซึ่งพอไปเห็นปั๊บเราก็เห็นเลยนะครับคลีนก็อตนั้นยืนเตะท่าอยู่นะครับแล้วก็กำลังต่อสู้นะครับจับไอ้เจ้าเดอร์ตี้แมนไอ้ศัตรูนั่นเองนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นภาพยนตร์นะครับที่กำลังฉายอยู่นั่นเองแต่ในระหว่างนั้นที่กำลังถ่ายหนังอย่างเมามันตำรวจนั้นได้มาหยุดไว้ก่อนทุกคนห้ามไปไหนเป็นอันขาดครับตอนนี้มีโจรลึกลับเนี่ยได้ขโมยของในพิพิธภัณฑ์ไปและกำลังหลบหนีอยู่ในกลุ่มพวกคุณมีใครเห็นคนที่มันน่าสงสัยไหมครับและประชาชนนั้นนะครับก็ชี้ไปเจ้าพวกนั้นหรือเปล่าครับมันเนี่ยสวมหน้ากากนะปรากฏว่าไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยแหละก็คือโจรนะครับพวกมันนั้นเนี่ยรีบหยิบอาวุธมาเพื่อทำการขู่นะครับแล้วก็จับทรังมาไว้นะครับก็คือจับเป็นตัวประกันนะครับเพื่อตัวเองนั้นรอดแต่แน่นอนว่าแหมจับใครไม่จับนะครับจับทรังทรังก็เลยจัดการนะครับหนึ่งศอกใหญ่ไป เล่นเอาเจ้านั่นนะครับถึงกับล้มลงไปนอนกับพื้นนะครับเล่นเอาตำรวจถึงกับงงเลยแหละครับว่าทำไมนะครับทางด้านของไอเด็กคนนี้เนี่ยถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนี้แต่ในระหว่างนั้นเองนะครับครั้งหนึ่งตัดสินใจที่จะช่วยนะครับในการจับกลุ่มเองก็พยายามนะครับหยิบของออกมานะครับเพื่อนก็ตกใจว่ามีปืนหรือเปล่าแต่ทรังนะครับก็พูดแหละแล้วว่าฉันเนี่ยไม่ควรดึงดูดความสนใจคนอื่นนะเรื่องความแข็งแกร่งแต่มันก็ไม่มีทางเลือกแต่ในระหว่างนั้นเองคลีนก็อตนั้นได้มาขวางเอาไว้แล้วก็ได้พูดกับทรังนายเนี่ยไม่สามารถใช้พลังของนายได้เพื่อระบุว่าตัวตนนั้นคือใครหยุดก่อนเลยเจ้าหนูน้อยหลังจากนั้นคลีนก็อตนะครับพุ่งไปเตะยอดหน้านะครับใส่ศัตรู1ทีนะครับศัตรูอีกคนนึงนั้นกำลังยิงใส่คลีนก็อตคลีนก็อตนั้นนะครับใช้มือจกลูกกระสุนปืนนะครับแล้วก็สามารถจัดการไปได้อย่างง่ายดายหลังจากนั้นก็ควงสว่านนะครับกระทืบเข้าไปนะครับในตัวของคนร้ายคนร้ายอีกคนนึงนะครับก็ถูกคลีนก็อตพุ่งไปและก็ต่อยเข้าไปที่หน้านะครับของคนร้ายไปอย่างเต็มแรงเล่นเอาทรังนั้นถึงกับตกใจเดี๋ยวก่อนคลีนก็อตเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆงั้นหรอแต่ปรากฏว่าในตอนนั้นนะครับคนร้ายเนี่ยได้จับผู้หญิงเป็นตัวประกันนะครับทางด้านของคลีนก็อตเห็นแบบนั้นนะครับจึงพยายามตั้งสติและพยายามที่จะช่วยนะครับส่วนตัวร้ายนั้นก็เลยพูดขึ้นมาแกคือใครกันนะเปิดหน้าของแกมาซะคลีนก็อตนะครับจึงตอบกลับไปแกรู้หรือเปล่าว่าทำไมเนี่ยซูเปอร์ฮีโร่เขาต้องสวมหน้ากากด้วยทางด้านทรังอยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยถาม เป็นเพราะว่ามันดูเท่ใช่ไหมล่ะครับทางด้านคลีนก็อตก็เลยตอบกลับไปใช่เหตุผลหนึ่งก็คือเท่แต่มันมีเหตุผลมากกว่านั้นหลังจากนั้นคลีนก็อตนะครับทำบางสิ่งบางอย่างทำให้นะครับปืนในมือของคนร้ายนั้นหลุดไปและคลีนก็อตนั้นก็สามารถจัดการคนร้ายไปได้อย่างง่ายดายนะครับจึงทำให้ในตอนนี้คลีนก็อตนั้นนะครับสามารถชนะศัตรูได้และทำลายนะครับสิ่งสกปรกทุกสิ่งทุกอย่างในจิตใจของมนุษย์ล้มลงไปและหลังจากนั้นคลีนก็อตนะครับได้มาด้วยความเร็วสูงมาใกล้ๆนะครับทางด้านของทรังและก็ได้พูดกับทรังแหละครับว่านี่เจ้าหนูน้อยนายมีคนสำคัญของนายบ้างหรือเปล่าทรังได้ยินแบบนั้นนะครับจึงหันกลับไปแล้วก็ถาม คำถามนี้ของคุณหมายความว่าอย่างไรกันหลังจากนั้นทรังนะครับนึกถึงหน้านะครับเพื่อนๆของเขาครอบครัวของเขาโกเทนนะครับและก็มีหน้านะครับของไมด้วยคือจะเล่นป้าเลยนะสำหรับพี่ทรังของเราทรังนะครับก็เขินนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็เลยตอบใส่คลีนก็อต ครับผมมันก็มีนะแต่ในระหว่างนั้นเองนะครับไอ้คนร้ายนั้นนะครับก็ไม่ยอมนะครับมันนั้นเนี่ยพยายามนะครับที่จะทำบางสิ่งบางอย่างต่อแต่คลีนก็อตนั้นก็ไม่ยอมแล้วนะครับเขานั้นต้องการจะปกป้องทุกคนจากเหล่าร้ายและพุ่งไปด้วยความเร็วสูงอัปเปอร์คัตนะครับใส่ตัวร้ายนะครับจนทำให้ตัวร้ายนั้นก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปนะครับและคลีนก็อตนั้นเนี่ยก็คือใส่นะครับถ้าไม่ตายการทำความสะอาดของเขานะครับแล้วก็ซัดไปใส่คนร้ายอย่างเต็มแรงและเขานั้นก็เป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะไปอย่างโคตรเท่เลยนะครับทรังดวงตาเป็นประกายมากๆที่เห็นความเท่ของคลีนก็อตนะครับคลีนก็อตนั้นสามารถจัดการศัตรูคนนี้ได้แล้วนะครับและหลังจากนั้นก็ต้องถ่ายหนังต่อนะครับก็คือเล่นเอาคนในกองถ่ายถึงกับงงเลยแหละครับว่าเมื่อกี้เนี่ยคืออะไรกันเหรอนั่นเป็นการแสดงอะไรหรือเปล่าฮะนายบอกเขาแสดงงั้นหรือไง และเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับอีกวันหนึ่งนะครับในตอนนั้นที่บ้านของทรังทรังกำลังนั่งเล่นเกมคลีนก็อดอย่างเมามันเลยนะครับทางด้านโกเทนเนี่ยมาที่บ้านของทรังเมื่อเห็นก็เลยพูดโอ้ยนายเล่นเกมคลีนก็อดเหรอฉันเนี่ยอยากจะเล่นเหมือนกันนะหลังจากนั้นนะครับโกเทนเนี่ยก็พยายามแย่งทรังในการเล่นเกมคลีนก็อดนะครับ feel แบบเด็กเกาะเบาะเนาะก็คือนะครับไปแย่งเกมเพื่อนนะครับเพื่อนบ้านมีตังค์กันทางนั้นของโกเทนนั้นก็เลยแย่งทรังในการเล่นก็เท่ากับว่าทรังในตอนนี้นะครับก็เป็น1ติ่งและกัน1 FC ของคลีนก็อดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากสิ่งที่เขานะครับได้เห็นถึงความโคตรของโคตรเท่นะครับของคลีนก็อดซึ่งทางด้านโกเทนก็ถามทรังแหละครับว่าทำไมนายเนี่ยถึงสนใจคลีนก็อดล่ะเมื่อเทียบก่อนหน้านี้ทางด้านของทรังนะครับก็เลยพูดแหละครับว่าฉันคิดว่าฉันน่ะแต่ในระหว่างที่กำลังจะตอบนั่นเองนะครับดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะมีไอเดียบางสิ่งบางอย่างนะครับโดยพวกเขานั้นตั้งใจจะเป็นฮีโร่โดยพวกเขานั้นหยิบสมุดและดินสอขึ้นมาโดยทรังเริ่มไอเดียโดยบอกเลยแหละว่าขั้นตอนแรกพวกเรานั้นต้องเริ่มออกแบบเครื่องแต่งตัวก่อนเพราะพวกเรานั้นต้องปกปิดตัวตนที่แท้จริงของพวกเราเอาไว้โกเทงก็เลยพูดเลยแหละว่าเครื่องแต่งตัวงั้นเหรอคล้ายๆกับคลีนก็อตสินะทางด้านทรังก็เลยพูดถ้าเราเลียนแบบเขาเลยเนี่ยเราก็เป็นแค่พวกคอสเพย์สินะถ้าแบบนั้นก็เพิ่มชุดการต่อสู้เนี่ยเหมือนกับคุณพ่อยังไงล่ะแล้วป๋าเนี่ยมีไอเดียแต่งเติมขึ้นมาหน่อยอ้อโกเทนเราจำเป็นต้องมีกางเกงด้วยนะเอาแบบรัดรูปเลยและเห็นกางเกงในด้วยงั้นเหรอใช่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 แน่นอนจะได้เหมือนคลีนก็อตยังไงแต่ทางด้านทรังก็คิดแหละครับว่า แต่ฉันว่าอย่าเลยดีกว่ามันดูเสี่ยวไปหน่อยนะหลังจากนั้นเราก็ได้เห็นนะครับภาพแบบร่างของพวกเขานะครับก็คือไซย่าแมน X1 และ X2 ที่พวกเขานั้นกำลังจะสร้างขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าพวกเขานั้นนะครับจะเป็นไซย่าแมน X1 X2 ในการปกป้องโลกใบนี้นะครับแต่พวกเขานั้นต้องพยายามปิดเรื่องนี้เป็นความลับมากที่สุดเลยนะครับจึงไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงจึงพยายามนะครับเอาเรื่องนี้เป็นความลับนะครับคือจะไปสร้างที่อื่นซะหลังจากนั้นเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่สำนักของซาตานนะครับบ้านซาตานนั่นแหละคนกำลังฝึกฝนอยู่นะครับปรากฏว่าคลีนก็อตมาที่บ้านและพูดคุยกับซาตานซาตานก็เลยพูดอ้อนายกลับมาแล้วงั้นเหรอแต่ปรากฏว่าคลีนก็อตตัวตนที่แท้จริงนั้นก็คือโกฮังนั่นเองนะครับโกฮังปลอมตัวเป็นคลีนก็อตโดยเขานั้นนะครับปกป้องโลกนะครับซึ่งก็เป็นการเฉลยว่าโกฮังก็คือคลีนก็อตนั่นเองนะครับและหลังจากนั้นก็ก่อกำเนิดซูเปอร์ฮีโร่ใหม่ทั้ง2คนก็คือนะครับไซย่าแมน X1 และ X2 นั่นเองนะครับก็คือทรังกับโกเทนแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมังงะดราก้อนบอลซุปเปอร์ในตอนที่104นะครับโดยจะเป็นนะครับ one shot นะครับซึ่งแน่นอนว่าก็ตอนปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่ได้มีอัปเดตนะครับว่าเดี๋ยวจะมาอีกตอนไหนนะครับอันนี้ก็คือมาพิเศษเพื่อทำการปิดเล่มนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่สนุกเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของคลีนก็อตจะเป็นยังไงต่อกันบ้างก็ต้องเฝ้ารอในการรับชมนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับมังงะดราก้อนบอลซุปเปอร์ผมทำเสมอนะครับแต่รอเพียงแค่ว่ากลับมาเท่านั้นมันก็คงมีการเซตระบบสักนิดสักหน่อยนะครับในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะเฝ้ารอในการรับชมสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ